ครับผมวันนี้ก็มาให้ดูร่องรอยนะครับของการ ข่วนนะหรือว่าฝนเล็บของเสือนะนี่ดูครับ ดูกันชัดๆ ทั้งท่อนเลยนะต้นไม้ทั้งท่อนเลย หนึ่งท่อนจัดให้เขานะครับเราจะจัดไว้ให้เขาฝนเล็บตลอดนะครับทุกกรง ดูร่องรอยครับนี่ดูต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ยังมีชีวิตนะนี่คุณดู ดูครับ นี่เป็นต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม แล้วก็ นี่ก็คือต้นที่มันฝนเล็บนะครับจนหักไปเลยนะครับหนึ่งต้นเมื่อก่อนตัวนี้จะเป็นต้นไม้มีชีวิตนี่แหละ แล้วก็เนี่ยให้มันจัด เหมือนบีเวอร์เลยฮะกัด จนล้มเลยสุดยอด สุดยอดจริงๆ ครับสำหรับการที่มัน ลับเล็บหรือว่าฝนต้นไม้นะครับก็เพราะว่ามันหนึ่งเลยก็คือมันจะ เป็นการเปลือกปลัดเปลือกเล็บนะครับเปลือกเล็บนี่เปลือกเล็บตรงนี้ เราให้ดูนะครับนี่เล็บแบบนี้ แล้วก็เล็บเนี่ยมันจะ ด้านข้างนะครับ มันจะไม่ผลัดออกแบบตั้งอันนะครับมันจะผลัดออกแค่ด้านข้างซ้ายขวาหลุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะงอกมาแทนที่ มันไม่ได้ ผลัดแบบเป็นปลอกนะไม่ใช่ สองนะครับเพื่อ แสดงอาณาเขตนะครับแสดงอาณาเขตเพราะว่าเวลามันลับเล็บเนี่ย เท้าอุ้งเท้าของมันเนี่ยนะครับก็จะมีจะเป็นต่อมน้ำมันนะครับ แล้วมันก็จะเคลือบต้นไม้เอาไว้เพื่อให้รู้ว่านี่คืออาณาเขตของเขานะครับ ครับสำหรับเหตุผลการฝนเล็บของเสือเนี่ยก็คล้ายๆกับของแมวนั่นแหละครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เสือเนี่ยมันก็ฉี่ตามต้นไม้ด้วยนะครับเพื่อแสดงอาณาเขตเหมือนแมวทุกอย่างครับเหมือนกับแมวตัวผู้ที่เราเลี้ยงไว้ในบ้านแล้วมันชอบฉี่ใส่ตู้เย็นฉี่ใส่ล้อรถ มอเตอร์ไซค์รถยนต์เหมือนกันฮะ ก็คือเพื่อแสดงอาณาเขตของตัวเองแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งหลายคนก็เคยสงสัยนะครับว่าในป่าเนี่ยมันมีเสือ มาก หรือเปล่านะครับแล้วก็พื้นที่ในการอยู่ดำรงของมันเนี่ยมันมากแค่ไหน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมัน โดนป่าไม้เนี่ยโดนลุกลานไปเยอะนะครับ ก็แล้วกับสำหรับพื้นที่นะครับการหากินของเสือเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ20ตารางกิโลเมตรนะครับสำหรับตัวเมียก็คือ20กิโลเมตรคูณ20กิโลเมตรนะครับนี่อย่างตัวเมียถ้าอย่างตัวผู้แบบไอ้ตอสก้าที่เดินอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็ มากสุดก็ถึง70ตารางกิโลเมตรเลยนะครับก็ถือว่ามันใหญ่เลยนะ มันใหญ่มาก70คูณ70กิโลเมตรลองคิดดูว่าพื้นที่ใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ เสือมันมาเจอได้ยังไงนะครับเสือเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยมันจะมีพื้นที่นะครับในป่าเนี่ยมันจะมีพื้นที่อาณาเขตที่ทับซ้อน ของตัวผู้นะเพราะว่าตัวผู้เนี่ยมัน70ใช่ไหม70ตารางกิโลเมตรตัวเมีย30ตาราง20ตารางกิโลเมตร ถ้าใครเรียนเรื่อง subset นะครับเก่งเรื่อง subset ก็น่าจะพอจะนึกออกว่ามันจะมีส่วนที่มันมา เกยกันอะวงกลม2วงอะ มาซ้อนทับกัน ไอ้ส่วนที่ซ้อนทับตรงนั้นแหละครับมันจะเป็นส่วนที่มันอาจจะมาวันหนึ่งมันอาจจะมาเจอนะครับ และนี่คือการ ทำสัญลักษณ์ของเขาฮะ การปล่อยสัญลักษณ์ไว้ว่านี่ฉันอยู่ตรงนี้นะตัวผู้ ฉันพร้อมแล้ว และนั่นแหละครับ ส่วนวงกลมที่ซ้อนทับกันนั่นแหละครับที่มันจะ ทำให้เสือตัวผู้ตัวเมียมาเจอกันนะครับต่อให้ป่ามันใหญ่แค่ไหนเนี่ย ถึงเวลาผสมพันธุ์เนี่ยมันก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีนะครับด้วยสัญชาตญาณของเขา แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเสือในป่าของเมืองไทยเนี่ยก็ เพิ่มปริมาณขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเสือเพิ่มนี่แปลว่า ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับสัตว์กินพืช มีเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นแน่นอนถ้าแบบนี้นะครับ แล้วล่าสุดที่ดูข่าวช่อง3นะครับมีคนขับผ่านดอยอะไรสักดอยนี่แหละครับเป็นถนนผ่านดอย แล้วก็แกบอกว่าแกขับมาเป็น20ปีแล้วครั้งแรกที่แกได้เจอเสือตัวเป็นๆนะวิ่งมาบนถนนแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปแกบอกว่าแกแบบตื่นเต้นมาก เอาจริงๆเนี่ยผมในชีวิตผมเนี่ยผมอยู่กับเสือมาก็ หลายปีนะผมอยากจะไปเห็นเสือในป่าสักครั้งหนึ่งจริงๆในชีวิต อยากไปเห็นว่ามันสง่างามแค่ไหนถ้ามันอยู่ในป่าธรรมชาตินะครับ ขนาดอยู่กับมันทุกวันแบบนี้นะครับ มันยังมีความสวยความสง่างามความน่าเกรงขามน่ากลัว เลยแต่ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยดูว่ามันเป็น สมญานามที่เขาเรียกว่าเจ้าป่า มันจะแบบ ดูขลังขนาดไหนนะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเจอมากนะครับแต่ว่าในป่านี่ก็ในป่าก็ถือว่าเป็นดาบสองคมครับ เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็นข่าวการล่าเสือนะครับล่าตัดหัว เลาะหนัง คือเสือตั้งตัวนี่มันมีมูลค่านะครับสำหรับพวกที่กระทำผิดกฎหมายมันขายได้หมดทุกอย่างนะครับตัวเสือซึ่ง การอยู่ในป่าก็ถือว่าเป็นดาบสองคมสำหรับเสือนะครับ ก็เอาเป็นว่าสัตว์นะครับ สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย หรือสัตว์ที่อยู่ในป่าธรรมชาติเนี่ย เอาเป็นว่ามันเกิดที่ไหนมันโตที่นั่น มันก็ย่อมที่จะปรับตัวของมันได้นะครับ เราไม่ต้องไปคิดแทนมันดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า พูดง่ายๆแค่นี้